อ่าอย่างเช่นสระน้ำนะครับเราก็ใช้เป็นระบบเกลือทั้งหมดนะครับหรืออ่าแม้แม้แต่การอ่า อ่ารดน้ำ อ่าต้นไม้ต่างๆเราก็จะใช้อ่าน้ำที่มาจากการเหลือใช้นะครับจากการใช้ซ้ำของการล้างจานหรืออะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งอ่าการปลูกผัก สวนครัวทานเองนะครับในการในที่นี้แขกก็จะได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษจริงๆนะครับ แล้วก็เราจะมุ่งเน้นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของ การลดปริมาณขยะเพราะว่าเราอยู่ในบนเกาะนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่โรงแรมให้ความสำคัญมากแล้วก็เราก็ทำการส่งเสริมไปถึงโรงเรียนด้วยนะครับโดยการที่มีโครงการจาก นักเรียนอินเตอร์จากกรุงเทพนะครับมาทำโครงการร่วมกับโรงแรมในการให้ความรู้เด็กๆที่โรงเรียนในชุมชนของเรานะครับในการกำจัดขยะที่ถูกต้อง นะครับ
หลังจากที่ไปดูโรงแรมเพื่อสิ่งแวดล้อมกันแล้ว ทีมงานออกเดินทางต่อไปกันที่เขาขนาบน้ำซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีชื่อเสียงของตำบลคลองประสงค์เขาขนาบน้ำเป็นภูเขาหินปูนมีสองลูกอยู่คนละฝั่งแวดล้อมไปด้วยพันไม้ทะเลกงกลางและแสมเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์นอกจากนี้เขาขนาบน้ำถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองกระบี่อีกด้วยค่ะนอกจากเขาขนาบน้ำจะมีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วที่นี่ยังมีถ้ำซึ่งสันนิษฐานว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณมาก่อนมีการจัดแสดงนิทรรศการที่แสดงถึงประวัติศาสตร์เรื่องราวในอดีตของที่แห่งนี้อีกด้วยค่ะกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวิถีชุมชนเขาขนาบน้ำก็เป็นผู้ประกอบการอีกรายที่เข้าร่วมกองทุนตอบแทนคุณระบบนิเวศ คุณสนิทคะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เขาขนาบน้ำเนี่ยมีอะไรให้เราได้เที่ยวบ้าง
ก็ถ้ามาที่เขาขนาบน้ำก็ชมถ้ำประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็สามารถ นั่งเรือแคนูชมป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ อันนี้อยู่อันดับสิบของของโลกครับ ที่ป่าที่นี่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างการเข้ามาเที่ยวชมบริเวณเขาขนาบน้ำเองค่ะเรามีวิธีการบริหารจัดการดูแลการท่องเที่ยวที่นี่อย่างไรเพื่อให้ยังคงเป็นเชิงอนุรักษ์อยู่
ครับก็มีการ ส่งเสริมการ ปลูกป่านะครับที่นี่ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาก็จะมีเงินสมทบเข้ามาที่นี่คนละยี่สิบบาท เพื่อเป็นกองทุนให้กับหมู่บ้านในการบริหารจัดการที่นี่ครับ ดูแลเป็นการเฝ้าระวังป่าอีกกลุ่มหนึ่ง ตัวแทนของชาวบ้านนะครับ ช่วยกันดูแลป่าที่นี่ครับ
แล้วการที่เราเข้ามาร่วมกับโครงการ พี เอส ค่ะเราคาดหวังอะไรบ้างกับโครงการนี้
ก็คาดหวังว่าจะได้การ ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่มาร่วมกันสนับสนุนการทำงานของชุมชนนะครับ เพื่อให้การทำงานที่นี่ครับเป็นไปในรูปแบบที่ ดีขึ้นนะครับ ดีกว่าที่ชาวบ้านทำอยู่อย่างลำพังครับ
เราเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมานานแล้วหรือยังคะที่นี่
ก็ปีกว่าครับ ปีกว่าก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากทุกวันครับ วันหนึ่งก็เป็นร้อยหรือว่าร้อยกว่าคนขึ้นไปครับ เมื่อก่อนก็เป็นป่าที่ไม่มีคนมาเที่ยวเลย แล้วก็จะมีการตัดไม้เยอะมาก ทำให้ป่านี้เสื่อมโทรมไป แต่ว่าเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผู้คนก็พลุกพล่านมาเที่ยวในป่าก็มาพายเรือแคนูบ้าง ผู้ที่เข้ามาตัดไม้ก็ไม่กล้าเข้ามาบ่อยนะ ก็เป็นทางดีอีกทางหนึ่งครับ ช่วยกัน
กลายเป็นว่าการที่มีการท่องเที่ยวอาจจะมองว่าท่องเที่ยวมาคนมาเยอะทำลายสภาพแวดล้อม แต่ที่นี่ไม่ใช่ พอเปิดเป็นท่องเที่ยวคนเข้ามาเยอะขึ้น
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าคนที่จะเข้ามาหวังจะทำลายก็จะหายไป
หายไปเลยครับ เพราะไม่กล้าเข้ามาเข้าเข้ามาก็ต้องเจอนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็มีอุปกรณ์ทุกอย่าง เดี๋ยวนี้มี Facebook มีอะไรทุกอย่าง แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ขาดเลย มีทั้งวันครับ
แล้วเรามีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ มีเรื่องของจิตใจในการอนุรักษ์ การดูแลสถานที่นี้อย่างไรคะ
ทุกปีที่ที่นี่จะจัดกลุ่มในการ ลงต้นกล้าป่าครับ ในช่วงเดือนตุลาของทุกปีครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมกันกับชุมชนนะครับ ก็ปลูกป่าช่วยกันปลูกป่า
หลังจากนั้นเราก็ลงเรือกันต่อ เพื่อไปชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนพื้นที่ตำบลคลองประสงค์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งค่ะ ป่าชายเลนมีความสำคัญและประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล ทั้งในแง่ความสมดุลของระบบนิเวศ รวมไปถึงแง่เศรษฐกิจ เพราะป่าชายเลนเป็นที่รวมของพืช สัตว์น้ำ และสัตว์บกนานาชนิด นอกจากนี้ป่าชายเลนยังเป็นหนึ่งในเกราะธรรมชาติ ที่ช่วยลดทอนความรุนแรงของคลื่นสึนามิให้อ่อนกำลังลงได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดความรุนแรงของคลื่น ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง ช่วยชะลอความเร็วของลมพายุให้ลดลงก่อนที่จะขึ้นสู่ฝั่ง ตอนนี้ดิฉันอยู่ภายในพื้นที่ป่าชายเลนพื้นที่หนึ่งค่ะ ที่เรียกว่ามีความสมบูรณ์มากแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ อยู่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลคลองประสงค์จังหวัดกระบี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่คะ
พื้นที่ทั้งหมด สามหมื่น กว่าไร่ฮะ แต่อยู่ในหมู่สี่ประมาณ ห้าพัน กว่าไร่ ตอนนี้มี มีชมรมอนุรักษ์ดูแลอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนมีการลาดตระเวน และก็ มีการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในส่วนที่เป็นสัตว์น้ำเป็นหอยเกื้อกูลระหว่างซึ่งกันและกัน ในชุมชนของหมู่สี่ พื้นที่ป่าชายเลนของตำบลคลองประสงค์มีความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็ มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนกเป็นสัตว์อะไร เป็นสัตว์น้ำหรือจะเป็น ตัวเงินตัวทอง คือมันมัน มันเยอะ
อะไรเอ่ยที่จะเป็นตัวชี้วัดของความสมบูรณ์ของป่าชายเลนได้บ้างคะ
ก็เป็นพวกต้นไม้ก็ดูได้จากต้นไม้ ซึ่งมีต้นที่โตและก็ มีที่กำลังจะเจริญเติบโตเพราะมีการฟื้นฟูมีการอนุรักษ์อยู่ประจำซึ่งในวันที่ยี่สิบหกจะมีการปล่อยปลาและก็ปลูกต้นไม้อีกวันที่ยี่สิบหกที่จะถึง
นอกจากความสมบูรณ์ดูได้จากต้นไม้แล้วค่ะ เรื่องของสิ่งมีชีวิต ต่างๆ อะไรที่เป็นสัญลักษณ์บอกได้ว่าป่าชายเลนที่นี่สมบูรณ์
ก็เป็น ดูได้จากหลายอย่างหลายด้านนะครับด้านการท่องเที่ยว คนที่มาท่องเที่ยวในตำบลคลองประสงค์เยอะขึ้น แล้วก็ เรื่องสื่อเรื่องอะไรที่เข้ามาสัมผัสในตรงนี้ก็เยอะ
เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะคะ
ใช่
แล้วเรามีการให้ชุมชนค่ะ คนในชุมชนเองเข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกฝังเรื่องของการอนุรักษ์พื้นที่ท้องถิ่นของตัวเองยังไงบ้าง
ในตำบลคลองประสงค์ก็มีการ ดูแลมีการอนุรักษ์มานานแล้วแต่ มา พูดง่ายๆว่า มีการ ทำถี่ขึ้นมาประมาณสิบกว่าปีมาแล้วในการได้ตั้งชมรมขึ้นมา และก็มีทำงานเป็นระบบ มีระเบียบคุณจะตัดตัดได้แต่ต้องในโซนหนึ่งคุณตัดได้ไม่เกินสามต้น หรืออย่างไรหรือตัดอยู่ด้านในแล้วก็ต้องดูแลด้วย
เรามองว่าป่าชายเลนของพื้นที่ตำบลคลองประสงค์เองแห่งนี้ค่ะ ที่มีความสมบูรณ์มากขนาดนี้เนี่ย มันให้อะไรกับชุมชน ให้อะไรกับระบบนิเวศของบ้านเราบ้าง
ก็ให้หลายอย่างคือเกื้อกูลอาจจะเกื้อกูลในด้านการท่องเที่ยว ด้าน วิถีชีวิต คือถ้าป่าชายเลนตรงนี้ไม่มีมันจะเชื่อมโยงกันหมดในระบบการท่องเที่ยววิถีชีวิตอะไรสัตว์น้ำอะไรคือชาวบ้านในตำบลคลองประสงค์ คือประกอบอาชีพประมงชายฝั่งซึ่งซึ่งหากินอยู่ใน ท้องที่ป่าชายเลนส่วนมาก คือหากินทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันอาจจะ ตกปูตกปลา หาหอยถึงกลางคืนจะจะส่องปูส่องกุ้งอะไร
ตอนนี้เองชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนค่ะ ก็เข้าร่วมกับโครงการนะคะ กองทุน พี อี เอส ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยค่ะเรามองว่าทำไมเราถึงอยากจะมาเข้าร่วมกับโครงการนี้
ในส่วนของทางชมรม ซึ่งได้ทำมานานแล้วประมาณสิบกว่าปีแล้ว ซึ่ง จะเข้าร่วมเพราะต้องการความเข้มแข็งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งในส่วนตรงนั้น ถ้าไม่มีโครงการก็ ในชมรมก็ทำอยู่โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรหวังผลตอบแทนในเรื่องให้ป่า อยู่ชั่วลูกชั่วหลานได้สืบทอดต่อไปเพราะ ในตำบลคลองประสงค์ก็ใช้วิถีชีวิตอยู่ในชุมชนในป่าเลนทั้งนั้น
เรียกว่าเป็นการเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกัน
ใช่
ระหว่างป่ากับคน เป็นการเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือคนทุกคนมีอาชีพได้ก็เพราะว่ามีป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์การดำเนินงานของกองทุนตอบแทนคุณระบบนิเวศค่ะจะสำเร็จไปไม่ได้นะคะถ้าหากขาดความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะวันนี้นะคะดิฉันอยู่กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองประสงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทางท่านนายกเองค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลกองทุนตอบแทนคุณระบบนิเวศอย่างไรบ้างคะ
ครับ กองทุนระบบการตอบแทนคุณระบบนิเวศนี่นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองประสงค์เองเนี่ย โชคดีที่ได้รู้จักกับองค์กรเพชรนี้นะครับเสร็จแล้วโครงการต่างๆที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้ก็มีมีแนวคิดว่าท้องถิ่นเนี่ยจะต้องทำเรื่องอย่างนี้เช่นเรื่องสุขภาวะสุขภาพของธรรมชาตินะครับอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็เมื่อได้ร่วมมือกันกับ โครงการของเพชรเนี่ยทำให้โครงการตอบแทนคุณระบบเนี่ยเกิดขึ้นมาและจะเดินไปได้ในโอกาสข้างหน้าต่อไปอันนี้เป็นภาระของหน้าเป็นภาระหน้าที่ของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องทำจะต้องปฏิบัติครับ
ก่อนหน้าที่จะมีโครงการนี้เข้ามาภายในตำบลเรานะคะเรามีการดูแลบริหารจัดการดูแลเรื่องของระบบนิเวศมาแล้วอย่างไรบ้าง
การดูแลเรื่องระบบนิเวศต่างๆภายในตำบลคลองประสงค์เนี่ยเรียกรวมๆให้หมดเลยว่าทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในตำบลคลองประสงค์ไม่ว่าป่าชายเลนแม่น้ำลำคลองทะเลและชายหาดเนี่ยเป็นของชุมชนเป็นของทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยมีมีการตอบแทนใช้ประโยชน์ได้มา ในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ รวมถึงการมีรายได้อื่นๆซึ่งเข้ามาสมทบจากภาคของการท่องเที่ยวนี้กลายเป็นธุรกิจขึ้นมาจึงเป็นหน้าที่ของคนในตำบลคลองประสงค์ทุกคนจะต้องดูแลเรียกว่าเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยคนและชุมชนครับ
บทบาทของอบตค่ะของเราเองเราเข้าไม่มีบทบาทยังไงบ้างคะ
บทบาทของอบตในในเบื้องในเบื้องแรกก็มีการประชุมปรึกษาหารือกับ กลุ่มต่างๆที่ทำทำงานอยู่ภายในตำบลคลองประสงค์เช่นกลุ่มวิ่งเรือ หัวโทงรับส่งนักท่องเที่ยวกลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังกลุ่มผลิตสินค้าโอท็อปและก็กลุ่มที่ทำมาหากินอยู่กับ แม่น้ำลำคลองและป่าชายเลนเราก็พูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เมื่อพูดคุยแล้วเนี่ยผลมติเป็นอย่างไรก็ต้องทำไปตามนั้นเช่นมติออกมาว่าการออกไปจับสัตว์น้ำเนี่ยในแม่น้ำลำคลองป่าชายเลนอะไรต่างๆนี่ถ้าตัวเล็กแล้วจะไม่จับจะจับตัวโตขนาด ที่ตลาดก็ต้องการนะครับตัวเล็กเก็บไว้นะครับ
สิ่งที่เราเห็นได้จากชุมชนตำบลคลองประสงค์แห่งนี้คือความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่เต็มใจร่วมด้วยช่วยกันรักษาระบบนิเวศภายในชุมชนของพวกเขาให้อยู่กันไปตราบชั่วลูกชั่วหลานสิทธิกรปลักกำนนถ่ายภาพทันชนกศรีธเนศชัยรายงานค่ะ